Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันทีเมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวายต้องเอา Adventure Bay ไรเดอร์ทีมสุนัขลุยจะรีบไปช่วยทันใดมาเชลรับเบิลเชฟร็อกกี้ซูมาสกายใช่พวกเขารีบไป Paw Patrol Paw Patrol เมื่อทุกครั้งมีเหตุวุ่นวาย Paw Patrol Paw Patrol เราจะรีบไปในทันที งานเล็กงานใหญ่เราสู้ไม่หวั่น Paw Patrol เรากำลังไป ไปลุยกันเลย Paw Patrol โว้โอ้ Paw Patrol โว้โอ้ Paw Patrol
ลูกหมาพิทักษ์วันไปโรงเรียน
ว้าว ตื่นกันได้แล้วสุนัขทุกตัว
ผมไปได้แล้ว ห้อง <laughs> เกือบแล้ว <laughs> ห้อง
อืมทรโคงว้าว ลูกหมาตื่นได้แล้ว
ฉันทำให้ตื่นได้
ฮะ ได้เวลามื้อเช้าแล้วเหรอ
ทำไมไม่ปลุกฉันล่ะ
คุณปู่ฮะ เมื่อไหร่รถโรงเรียนผมจะมาล่ะฮะ เป้ใบใหม่พร้อมแล้ว แถมมีแซนด์วิชทูน่าเป็นมื้อเที่ยงด้วย
ถ้าทางหลานพร้อมเรียนวันแรกแล้วนะ ไปเอาเป้มาเถอะ เดี๋ยวรถก็มาแล้วล่ะ
ครับคุณปู่ เฮ้ มันอยู่ไหนล่ะ กระเป๋าเป้ เอาไปทิ้งไว้ไหนนะ มันจะอยู่ไหนได้ มันไม่อยู่ใต้นี้ ถ้าไม่มีกระเป๋าเป้ใบใหม่ฉันก็ไปโรงเรียนวันแรกไม่ได้สิ ต้องหาคนช่วย
โอเคทุกคนได้เวลาโยคะยามเช้าแล้วสุนัขหมอบ ทีนี้สุนัขยืด
<laughs> ดูสิ มาเช้าทำท่าสุนัขกลล่ะ <laughs> ได้เวลามื้อเช้าแล้วล่ะ ไรเดอร์พูด ไรเดอร์ นี่เป็นเรื่องที่ฉุกเฉินที่สุดเลย
มีอะไรอเล็กซ์
แป้สีแดงใบใหม่ของผมหาย แล้ววันนี้ผมต้องไปโรงเรียนวันแรก Paw Patrol ช่วยได้ไหม ได้โปรด
ไม่เป็นไร เราจะหาไปให้นาย ไม่มีงานใหญ่ไปจะเรารับมือไม่ได้หรอก Paw Patrol มาที่หอยาม
ไรเดอร์เรียกแล้ว
ไรเดอร์เรียกแล้ว
ฮะ อะไร ฉันตื่นแล้ว ว้าว ว้าว ไม่นะ <laughs> ว้าว
มาเชล นายมีชามอยู่บนหัวน่ะ
ฮะ โอ้ ชามของฉัน เรายังจะกินมื้อเช้าใช่ไหม
พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับไรเดอร์
ขอบใจที่มากันแต่เช้านะงานนี้เราต้องรีบลงมือเลยอเล็กซ์เพื่อนของเราทำเป้ของเขาหายแล้ววันนี้ต้องไปโรงเรียนวัน
ต้องหาคนช่วย
โอ้
แรก
น่าสงสารอเล็ก
เราต้องช่วยเขาหามาให้เจอก่อนรถโรงเรียนจะมารับเขา เชสใช้ทักษะสุนัขตำรวจหาเบาะแสว่าอเล็กซ์ทิ้งมันไว้ที่ไหน
เชสยินดีรับเคส
สกายฉันอยากให้เธอค้นหาจากบนฟ้าเดแว่นสองทางไกล
ยิปปี้ น้องหมาจะบินแล้ว
เอาละ Paw Patrol ไปลุยกันเลย
ห้องเย่ห้องห้องห้อง ห้อง ห้องเย่ ห้องห้อง
กายเห็นรถโรงเรียนไหม
เจอแล้วไรเดอร์เรายังมีเวลาอีกสักพักก่อนรถโรงเรียนจะไปรับอเล็กซ์
โอเคอเล็กจำได้ไหมว่าเห็นเป้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่น่ะ
เมื่อวานนี้ปู่แพ็คแซนด์วิชทูน่าและของอื่นๆใส่ลงไป แล้วก็ไปให้อาหารฟัสซี่ที่ park
เยี่ยม ไปหาที่ปากันเลย
จากนั้นเราก็ไปชายหาดแล้วก็เล่นน้ำ จากนั้น
ไรเดอร์คุณกับผมหาทุกที่ก่อนรถจะมาไม่ได้หรอกนะ
เราต้องการทุกคนที่จะช่วยได้ มาเชลฉันอยากให้นายไปหาเป้สีแดงที่ park ซูมาดูที่ชายหาด
เรากำลังไป
โชคดีพวก
ไงฟัสซี่ นายเห็นเป้สีแดงแถวนี้บ้างไหม เฮ้ มีบางอย่างสีแดงอยู่ในต้นไม้ บันไดขึ้นไป อืม นั่นมันไม่ใช่เป้ มันเป็นลูกโป่ง ต้องหาต่อไป อยู่นั่นไง ฮะ กลับมานี่นะเจ้าเป้งี่เง่า เฮ้วอลลี่ เดี๋ยวนั่นไม่ใช่เป้นี่ มันเป็นแค่เสื้อชูชีพเก่า เดี๋ยวฉันเก็บไปให้ ขอบใจเพื่อน
ไรเดอร์รถโรงเรียนใกล้เข้ามาแล้ว
ขอบใจสกายเราต้องรีบแล้วล่ะ
อเล็กซ์นายไปที่อื่นอีกหรือเปล่า
เอ่อ ไป ปู่กับฉันไปเอาแอปเปิลที่คุณยูมิ จากนั้นเราก็เอามันไปส่งที่ศาลากลาง
รับเบิล
รับเบิลอยู่นี่
นายไปหาเป้ของอเล็กซ์ที่ฟาร์มของคุณยูมิ แล้วให้ร็อกกี้ไปหาที่ศาลากลาง
รับเบิลรีบเป็น double
หากฉันเป็นเป้ ฉันจะอยู่ นั่น พรววุฟวุฟ เออก็แค่ผ้าพันคอเก่าของคุณยูมิเอง อันนี้คงไม่ใช่เป้หรอก <laughs>
เจอบางอย่างแดงๆแล้ว ที่คีบว่อง
เราภูมิใจมากที่จะประกาศว่า Adventure Bay อยู่บนพื้นที่มั่นคงโอ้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 พลาดจนได้
อุ๊ปส์ โทษฮะเทศมนตรี <laughs> เธอด้วยชิกาลิต้า
ไรเดอร์รถโรงเรียนไปถึงถนนของอเล็กซ์แล้ว
เราต้องรีบแล้วล่ะ
นายไปไหนอีกอเล็กซ์
อืมเราไปที่สถานีเพื่อดูรถไฟเข้ามา
สถานีรถไฟไปกันเถอะ
อยู่นั่นไง
เยี่ยมไปเอามาอเล็กซ์จะได้ไปโรงเรียน
ไรเดอร์มันขยับได้
อเล็กซ์ใส่มื้อเที่ยงไว้ในนั้นเดี๋ยวซิว่าใครกินแซนด์วิชทูน่าเป็นมื้อเช้าน่ะ
ฮะฮะฮะเจ้า คาลี่
ไม่นะเดี๋ยว แย่แล้วมันเร็วขึ้นแล้ว
เป้ไปนู่นแล้ว
สกายสถานีรถไฟเร็วเราเจอเป้ของอเล็กซ์แล้วตอนนี้เราต้องจับมันให้ได้
เดี๋ยวจัดให้
โอเคสกายตามรถไฟไป
บินขึ้นฟ้ากันเล
ไรเดอร์คงหาเป้ของผมได้ไม่ทันเวลาหรอก
ปูว่าไม่นะ
ผมขอโทษฮะปู่ที่ทำมันหายผมอยากเอาเป้ใบใหม่ของผมไปเรียนวันแรกจังเลย
เอาล่ะสกายตามลงอีกนิดฉันจะได้จับมันได้ ได้แล้ว ได้เป้มาแล้วได้คารี่ด้วยทีนี้ตามรถโรงเรียนให้ทัน
ต้องไปแล้วอเล็กซ์
ฮะ คุณพอเตอร์อเล็กซ์รับ
เย้ไรเดอร์เจอเป้ผมแล้วนี่จะเป็นวันเรียนวันแรกที่ดีที่สุดเลยขอบคุณไรเดอร์
ไม่เป็นไรอเล็กซ์เมื่อไหร่ที่ต้องการเราแค่ร้องให้ช่วยขอให้สนุกนะ
บายขอบคุณ Paw Patrol เฮ้มีคนกินแซนด์วิชฉันไป ไปนะฮะปู
เรียนวันแรกให้สนุกนะอเล็กซ์
วันนี้พวกนายทำได้ดีมากและพวกนายต้องหิวแล้วแน่ๆนี่อาหารเช้า
หมาน้อยแสนดี
ว้าว
ได้ช่วยเราไว้
ผมหิวแล้ว
ได้เวลาเฮเอา Adventure Bay
ดูสิใครเนี่ย ไม่ต้องห่วงคาลี่ฉันไม่ลืมแกหรอกเอาแซนด์วิชทูน่าไหม
พอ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  Patrol
ตอนลูกหมาเปิดไฟ
เกือบถึงแล้ว
วันนี้ลมแรงชะมัด นี่เราเองเราพวกกับสกาย
ให้ช่วยไหม
ชัวร์มีอีกหลายอย่างที่ต้องทำสำหรับเซอร์ไพรส์วันเกิดของเชส
ยิงสายลุงได้ แจ๋ว
ยิง โทษทีคาลี่
<laughs> ถ้าปาร์ตี้ของเชสสนุกได้ครึ่งของการตกแต่งมันคงจะเยี่ยมนะ
ต่อไปเค้กวันเกิด
ใครจะแน่ใจว่าเชสจะไม่มาเซอร์ไพรส์เราระหว่างที่เราจัดงานเซอร์ไพรส์เขา
มาเชล
มาเชล
ใช่มาเชลเก็บความลับไว้ ใช่ไหม แล้วเข้าเชสเล่นกระดาษเลื่อนกัน
แต่มาเชลเมื่อกี้เราเล่นกระดานเลื่อนไปแล้วนะ
จริงด้วยเอองั้น
มีอะไรหรือเปล่ามาเชล
<laughs> อะไรทำไมไม่ใช่ว่าฉันมีความลับที่ไม่ควรจะบอก โอ้ <laughs> ไม่เป็นไร
<laughs> ว้าว ลมแรงชะมัดเลยแล้วน่าจะไปหาไรเดอร์กับคนอื่นๆนะ
ไม่ ไม่คือว่าเออ ข้างนอกอากาศดีออก ว้าว
โอ้
ลมแรงจริงๆด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ไฟบนถนนดับหมดเลยเกิดอะไรขึ้นไรเดอร์
อืมมีลมพัดกังหันเหลือเฟือนะ ไม่รู้กังหันเสียหรือเปล่า
เสียเหรอ
ถ้าไฟบนถนนใหญ่ดับลงก็ต้องมีกังหันลมอันนึงที่ผิดปกติแหละ
ไม่มีไฟฟ้าเครื่องทำเค้กฉันก็ใช้ไม่ได้นะสิ
และเราก็จะไม่มีเพลง
หรือไฟ
และอาจไม่มีเซอร์ไพรส์ปาร์ตี้ให้เชส
ไม่มีปาร์ตี้เหรอไม่มีทางไม่ว่ายังไงเราก็ต้องจัดปาร์ตี้ให้เชส ไม่มีอันใหญ่ๆไปจะเรารับมันไม่ได้หรอก Paw Patrol ไปที่หอยาม
ไรเดอร์เรียกแล้ว มีเหตุฉุกเฉิน มันต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับลมแรงๆนี่แน่เร็วเข้า
ดูนั่นสิสักครั้งที่ฉันจะได้ขึ้นลิฟต์เป็นคนแรก
มาเชลเดี๋ยวไม่มีไฟฟ้าแปลว่า ช่างมันเถอะ
ไม่มีไฟฟ้าแปลว่าประตูหอยามจะไม่เปิดอัตโนมัติ ฉันบอกคนอื่นดีกว่า เออทุกคนประตูหอยามไม่ทำงาน
แต่เครื่องมือของเราอยู่ในหอยามไม่ต้องห่วงฉันจะไปเอาเครื่องมือ ร็อกกี้ขอไขควงหน่อยสิ
ไขควงหนึ่งอัน
ร่อง คุณต้องทำได้ไรเดอร์ ไป
เย้
ไรเดอร์โอเคทุกคนไปเอาเครื่องมือ มาเชลฉันอยากให้นายขึ้นไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับกังหันลม ใช้รถของนายนะ
ได้เลย ระวังไรเดอร์
ได้เลยมาเชล ใบพัดกังหันลมหัก มีหน้าไฟถึงดับทั้งเมืองน่ะ
พร้อมปฏิบัติงานแล้วครับไรเดอร์
ทุกคนเรามีเรื่องฉุกเฉินพิเศษแล้วแหละ ลมแรงมากจึงทำให้ใบพัดของกังหันลมหักเพราะอย่างนี้ที่ถนนใหญ่และหอยามถึงไม่มีไฟฟ้าน่ะเราต้องซ่อมมัน ร็อกกี้ฉันอยากให้นายหาบางอย่างในรถที่ซ่อมใบพัดที่หักได้
เขียวหมายถึงไป
มาเชลเราต้องใช้บันไดนายปีนขึ้นไปซ่อมกังหันลมนะ
ลุยได้เลยไรเดอร์
ไรเดอร์แล้วปาร์ตี้เชสล่ะ
เธอรับผิดชอบนะสกาย เชสไฟจราจรไม่ทำงานเมื่อไม่มีไฟฟ้าเราต้องใช้ไซเรนกับโทรโข่งกำกับจราจร
องมือนี้ไม่ไหวผดุงกฎหมาย
สกายแรบเบิลและซูมารู้นะว่าต้องทำไง
ไปกันเลย
Paw Patrol ไปลุยกันเลย
Paw Patrol, Paw Patrol.
พร้อมไปแล้วไรเดอร์
ไรเดอร์จะไปไหม
เดี๋ยวก่อน เกือบแล้ว ได้แล้ว Paw Patrol ไปลุยกันเลย
ต้องพิทักษ์ปาร์ตี้ของเชส
แต่ไฟดับหมด เราจะทำยังไง
อืม เราก็ปาร์ตี้กันมืดๆไง
ใช่ พวกเราจะให้เชสมีเซอร์ไพรส์งานวันเกิดในความมืดดีที่สุดฮ่องฮ่อง
เย้วู้
วุ่นขนาดนี้เราข้ามถนนกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำนี่เริ่มมืดแล้วด้วย
โอ้โอ ดีนะที่เชสยินดีรับเคส โทรโข่งเออ โอเค ทุกคนที่จะไปทางนี้ไปได้ โอเคหยุด รถคันที่จะไปทางนั้นไปได้ โอเค ข้ามถนนได้แล้วครับ
ฮีโร่ของเรา
แค่ทำตามหน้าที่ Paw Patrol ครับ
เราต้องทำให้ไฟฟ้าใช้ได้เพื่อปาร์ตี้ของเชสนะฉันจะไปเอาใบพัดที่หักลงมาร็อกกี้
ผมจะหาของที่ใช้ได้
มาเชลฉันอยากได้บันไดน่ะ
ได้เดี๋ยวนี้เลยบันได
เอาล่ะ ช่วยกันจัดปาร์ตี้ในความมืดได้แล้ว
เราจะต้องมีเกมเล่นด้วยนะ
ขอดูหน่อยเคที่
รับไปสกาย
หุ่นกระบอกเงาแจ๋ว
เราเล่นแปะไฟฉายก็ได้ ฉันเป็น แปะสกาย เธอเป็น
พอซ่อมกังหันลมแล้ว ไฟบนถนนใหญ่ก็จะกลับมาติดอีกครั้ง โอเคร็อกกี้ ตานาย
ได้เลยไรเดอร์ ในนี้ผมมีของที่เหมาะมาก ที่ไหนสักแห่ง เก้าอี้สนามหญ้า ไม่ล้อรถเก่าฮึมไม่
เจ๋ง
กระดานโต้คลื่นของซูมาทิ้งทำไมนี่เมื่อใช้ใหม่ได้
Perfect เลย
กระดานโต้คลื่นนี่จะรับลมและเปลี่ยนมันเป็นไฟฟ้า และเสร็จ
ร่องจะลงนะ พอติดกระดานโต้คลื่นกับใบพัดเราเอาใบพัดมาติดกังหันลมก็น่าจะใช้ได้อีกแล้ว
มันรับลมอีกครั้งแล้ว เฮ้ได้ผล
นี่น่าจะทำให้ไฟติดนะ เย้สำเร็จแล้ว
นายเป็นระเบิด
เล่นในความมืดที่สนุกชะมัดเลย
เย้
ไฟติดแล้ว
ไรเดอร์กับ Paw Patrol ทำสำเร็จ แต่ไม่มีเวลาทำเค้กแล้วล่ะ
ฉันมีไอเดียแล้ว
โอ้โห ไรเดอร์กับ Paw Patrol ซ่อมได้แล้วครับ เอาล่ะทุกคนข้ามถนนได้
วู้ฮู้ขอบใจเชส
งานฉันที่นี่ก็เสร็จแล้ว
เชสเราเปลี่ยนแผนให้นายไปร้านของเคที่รีบหน่อยนะ
โอเคไรเดอร์จะไปเดี๋ยวนี้แหละ
สกายคอยดูด้วยเชสกำลังไปแล้วเราก็เหมือนกัน
เยี่ยมเซอร์ไพรส์พร้อมหมดแล้ว
หวัดดีมีใครอยู่ไหม ว้าว
สุขสันต์วันเกิดเชสเราทำเค้กปกติไม่ได้ฉันเลยหวังว่าเธอจะชอบเค้กคุกกี้สุนัข
ว้าว พวกนายทำให้ไฟติดอีกครั้งและจัดปาร์ตี้ให้ฉัน
เมื่อไหร่ที่เป็นวันเกิดนายแค่ร้องให้ช่วย นี่คืองานวันเกิดของเชสนะแต่พวกนายทุกคนทำงานได้ดีมาก
อธิษฐานสิ
มาน้อยแสนดี ได้ช่วยเราไว้ ได้เวลาเฮเอา Adventure Bay พอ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  Patrol พอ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  Paw Patrol พอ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  Patrol
สุขสันต์วันเกิดเชส
นี่เป็นวันเกิดที่ดีที่สุดเลย
เชส เธอเป็น
เคสยินดีรับเคส